สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะเพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เรามาทำนายกันดีกว่าว่าปลายปีนี้การเงินเราจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ โดยไพ่จะแบ่งออกเป็นใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม และใบที่สี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่ที่จะใช้พยากรณ์ค่ะ ค่ะ เรามาฟังคำทำนายกันนะคะ ซึ่งเพิ่งเลือกแล้วคือใบที่สองอ่ะเรามาฟังคำทำนายใบที่หนึ่งก่อน ใบที่หนึ่งอ๋อ ก็โอเคนะ เขาเรียกว่าการเงินได้ในส่วนของลูกค้าเก่าๆก็ได้มาให้โอกาสหรือกลับมาใหม่ก็ได้รวมถึงได้รับโอกาสจากคนที่รักคนที่เอ็นดูคนที่ชอบเรานะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเงินของคุณเพิ่งมองว่าอยู่เฉยๆก็มีคนเอามาให้อะอย่างนั้นก็ได้ด้วยนะคะ แต่คือหมายถึงว่าคุณต้องทำดีมาก่อนนะ เออ คุณต้องอาจจะแบบว่ามีในเรื่องของฐานหรือก็ความรู้สึกดีๆที่สร้างกันมาอย่างนั้นนะคะ ก็คือจะได้กลับมา นี่ใบที่สองเพิ่งก็เลือกใบนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงของการว่าขยันทำงานหาเงินเลยอะเป็นช่วงของแบบคือถ้าถ้าไม่ทำก็ไม่ได้เงิน เห็นปะคือคุณต้องทำมันถึงจะมีเงินมีทองเกิดขึ้นมาอย่างนั้นนะคะ แต่ก็ถามว่าเงินดีนะ ได้แปดเหรียญเลยนะคะ เพิ่งได้ใบนี้นะ <laughs> ปลอบใจหลังจากคลิปที่แล้วอ่าใบที่สามค่ะ ในเรื่องของการเงินคุณอาจจะรู้สึกว่ามันนิ่งๆ มันแบบว่าไม่มีอะไรเติบโต ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่เพิ่งบอกเลยว่าการที่คุณหยุดอยู่กับที่ตรงนี้หรือว่าอยู่ณปัจจุบันนะคะ มันจะทำให้คุณค่อยๆเติบโต ค่อยๆพัฒนา หรือเรียนรู้อะไรบางอย่างจนคุณตกผลึก แล้วทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะก้าวกระโดดหรือทำอะไรที่ไม่เหมือนใครได้ ดังนั้นการเงินช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเบื่อเซ็ง แต่ให้พยายามหาอะไรที่มันแบบว่าได้ประโยชน์จากสิ่งที่ทำอยู่ตรงเนี้ย เออ แล้ว แล้วมันจะแบบว่าทำให้แบบว่ารวยได้ แตกต่างจากคนอื่นได้นะคะ ใบที่สี่นะ อ่า เรียกว่าเป็นช่วงของการแบบมีเงินเก็บ มีเงินมีทองไหลมาเทมาได้เลยนะคะ หรือเป็นช่วงของการหวงแหนเงินก็ได้ อ่ะ แล้วก็เป็นช่วงของการที่แบบเก็บเล็กเก็บน้อย ผสมไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ก็โอเคอ่ะ เออ โดยรวมจริงๆเพิ่งมองว่าโอเคนะ เอ่อ เพียงแต่มันเหมือนคนละอย่างไง เนี่ย ใบที่หนึ่ง เอาเงินมาให้ ใบที่สอง ต้องทำถึงได้เงิน ใบที่สาม เงินนิ่ง นิ่งๆ แต่ว่าอนาคตดีอย่างเงี้ยค่ะ ใบที่สี่ เก็บเงินเก็บทอง <laughs> ก็โอเคแล้วนะ ความหมายคนละอย่างกันเลยนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยนะคะ ในปลายปีก็ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ท่านขันธกุมารก็บันดาลให้เพื่อนๆนะคะ มีความขยันหมั่นเพียรแล้วก็ไปได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ สาธุ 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 ทุกๆท่านค่ะ โชคดีนะคะ ก็สนใจดูดวงส่วนตัวทักมาได้เริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาทค่ะ มีเพจ YouTube TikTok ดูดวงผึ้งน้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ